เออแข่งกันอุ้ยเอาให้มันเอออย่างนั้นเนี่ยเออให้มันคาบดวงตะวันอ่ะ เราหาไว้ก่อนครับ <laughs> ว่าแบบจะได้โอ้
เนี่ย
ไม่คันคันแล้วแล้วมันไม่มีอะไรเลย เอานะครับโอ้ยหนอ
โดดน้ำกระจายเลย
ล่ะ
เออ
อันตรายนะเฮ้ยมานี่ไม่โดดไว้ เฮ้ยนี่มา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 เงี้ยมาหุยหุยหุย หุยหุยมาเดี๋ยวผมเกี่ยวเองก็ได้
เออ
เนี่ยเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ ไอ้แหลม
สากสากสากใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ยเบี่ยงมาเบี่ยงมาเบี่ยงมาโอ้ยไปแล้ว <laughs> โอ้ยกอกอกไอ้นี่แหละที่เป็นข่าวอ่ะ โอ้ตัวใหญ่แท้ มามามา
ตัวใหญ่ชิบหาย
ครับสวัสดีครับนะครับเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับผมกับการลอยสาย นะครับ ตอนนี้เราหลังจากที่เราไปหาเหยื่อกันมานะครับ โอ้ยวันนี้เหยื่อหายากมากเลย นะครับเดี๋ยวก็เราลองเตรียมตัวนะครับปล่อยไปแล้วนะครับหน้าอ่าว นะครับ เหยื่อปลาลูกปลานะครับ ปล่อยไปแล้วนะครับเส้นเงียกำลังปล่อย ครับ วันนี้ลมจะแรงสักหน่อยนะครับ หาเหยื่อได้ห้าหกตัวรีบมาปล่อยก่อน ครับเหยื่อที่เราหาได้มาเราก็จะมาพักฟื้นในห้องปลาเป็นนะครับห้องขังเหยื่อเรา นะครับได้ทั้งห้าหกตัวนะครับเดี๋ยวรอให้พักฟื้นก่อนเดี๋ยวเราก็จะเกี่ยวปล่อย ไม่ต้องรีบไงไม่ต้องรีบ ค่อยๆเดี๋ยวเอาไว้ทำเหยื่อเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวปอดทะลักอีกรีบ <laughs> โอ้ใจสวย ครับคือเราไม่ต้องการอ่าไซส์ใหญ่นะครับโอ้แจ๋วหลุด นะนะนะไหนแบแบแบนี่ครับไซส์ขนาดนี้ครับที่ทำเหยื่อนะครับไม่ต้องการให้มันโตอ่ะปล่อยเลยครับ นะฮะ เพราะว่าเราอาศัยว่ามันเฉียบนะ พอดีคำใหญ่มากมันถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะครับแต่ส่วนมากมันเวลามันชาร์จแล้วมันไม่ค่อยติดมันไม่เหมือนตัวเล็กตัวเล็กมันจะโอกาสติดมันมันมีโอกาสสูงกว่า นะครับ มามารอลุ้นกันครับ ใจเย็น วันนี้ห้าสิบห้าสิบ <laughs> เนี่ยปล่อยพอปล่อยยังปล่อยยังพอยัง
ปล่อยไปแล้ว
พอแล้วเหรอ ไม่เอาไปอีกเหรอ
เอาอีก
ครับไปอีกเดี๋ยวจะได้ลงอีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะเสียบกลางเส้นหนึ่งให้มันเป็นบันไดเข้ามา แล้วก็เราก็จะตกเหยื่อไปด้วยนะครับ
เออ
เหยื่อปะ
ได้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 
น่าจะได้นะ ขอเป็นปลาทรายแล้วกัน ครับมาดูดิ ว้าวว้าวปลาทรายครับแจ๋วนี่เหยื่อที่ต้องการนะครับเป็นปลาทรายแดง ครับ ตอนเช้าวุ่นวายหาเหยื่อตอนนี้ก็วุ่นวายรีบปล่อยเหยื่อ นะครับโอ้วิ่งจูดไปนู่นแล้ว หกวาครับห้าวาหกวานะครับน้ำไม่ลึก นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นด้วยกันนะครับนะว่าจะมีตัวกินไหมวันนี้ลมแรงซะหน่อย มารอลุ้นกันครับนะครับเหยื่อปลาเล็กเราก็จะประมาณ นะครับเหยื่อเทพของเราก็หนีไม่พ้นลูกปลานะครับน่าเหยื่อเทพ แหมถ้าตกปลาเหลืองอ่ะแวบเลยนะ ปลากองปลากองชอบปลาฝูง
เมื่อกี้เนี้ยโคตรดีเลยอ่ะหืม
อื มเวลาเขาได้เน่าก็เอาดีเหมือนกันนะ <laughs> ทำเป็นเหยื่อออย
เออ โอ้โหเห็นตัวตอนนี้เขาสีสวยเลย
ครับอืม
ไปแล้วครับ
นะครับช่วงที่เรารอ ปลากินเหยื่อเบ็ดเราเราก็จะตกเหยื่อไปเรื่อยๆนะครับอ่า ฝั่งนี้เอาแล้วหิวแล้วปล่อยเบ็ดแล้วไม่ว่าแล้วปล่อยเบ็ดแล้วกินได้แล้วสวยสวยสวยเอาเข้ามาเดี๋ยวหลุด ไอ้จงไอ้เจาะเจาะปอดด้วยนะ ครับเดี๋ยวมันตายเหี่ยวขึ้นเร็วดิ
จอปอดตรงไหนอ่ะเหรอ
เออเจาะปอดให้ทะลุครับมันจะได้ไม่ตายอ่าลมออกแล้วก็สบายแล้วอ่าโอเคครับ อ่า เราขึ้นเร็วไงน้ำมันลึกแล้วเวลาปอดมันจะทะลักถ้าเราไม่เจาะปอดมันจะทำให้ปลามันตาย โอเคครับ หน้าอ่าวนะครับวันนี้อยู่ที่หน้าอ่าวยังเหมือนเดิม นะครับ
แค่พันที่มันพอกัน
พอได้ลุ้นครับนะครับ กินแล้วกินแล้วโยกโยกโอ้ยอยู่ป่ะอยู่กอไปก่อนกอไปก่อนกอไปก่อน กอ
หนักอยู่นะไม่อยู่
อยู่อยู่ป่ะ
ไม่อยู่
ฮะ
ไม่มีดิ้น
ดึงลงสองสามรอบโอ้โห
โอ้ยไปเยี่ยวยังไม่ได้เยี่ยวเลย
โอ้ย เยี่ยวกระจายเลยมั้งน่ะ
คนเยี่ยห้องน้ำนี่ยัง
ยังไม่ออกเลย
ฮะยังไม่ทันได้ออกเลย
ยังไม่ออกเลย กำลังโยกอยู่เลย
ไม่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 ต้องไปตกใจมันพันกันช่างมันเอามาก่อนไม่ติดมั้งน่ะ
ไม่อยู่ไม่อยู่
โอ้ยเนาะ แป๊บเดียวเองมากินตอนอะไรโอ้ตอน
อะไรมาเยี่ยวตอนนี้
ไม่ติด
ลากมาสามสายเลย
นู่น สอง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 
เหยื่อยังอยู่ไหมน่ะ
ไม่มันกินไม่ติดมันกินไม่ติด โอ้น่าเสียดายว่ะ โอ้ยคันโกง
อะไรอ่ะ
อยู่ไหมน่ะ
อยู่
ไหนไม่เห็นเลย
เอาวะ
ฮะ
อยู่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 
ตึงอยู่เหรอ
อยู่
ปั่นแลปลาไม่อยู่เลยอ่ะ
อยู่
ผมเหลี่ยมนี้มองไม่เห็น เออเอออย่างนี้เห็น ปลาอะไรอ่ะมันโดดเหรอ
โอ้โหปีนี้มันโดดสองทีอ่ะ
เหรอ
เออ
เนี่ย แต่ขอเราอยู่ในในห้องน้ำครับเหมือนเดิม เฮียอย่าหลอกอย่าหลอก เอฟ ซีเรานะเฮียนะ
รอโอ้เนี่ยวิ่งไปซ้ายเนี่ยวิ่งไปขวา
<laughs>
เล็กเล็กได้อะไรติดใต้ท้องมันด้วยนะ
ไอ้เหา
เอาฉลามโอ้โหก็พ่อแม่เล็กนะเนี่ย
ลูกปลายนั่น อันนี้เล้งเล้งไม่ใช่สาก
นี่ปลาอะไรเนี่ย เล็กเล้ง
เล็กเล้งเหรอ
เต็กเล้งครับ
เออใหญ่ชิบหาย
ปาด
โอ้โหโอ้ใหญ่จริง
เดี๋ยวเอานี่ปล่อยก่อน
แล้วมันโดดกระจายเลยอ่ะ
ไปไปไปมึงมาอยู่อะไรกับเขาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
ไป
เล็กเล้งเนื้อสามสองโลกว่าสามโลเนี่ย ใหญ่เกิน
เดี๋ยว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 ใช้ผ้าจับ คืออะไรมั้งไหนอ่ะ
ดูหน่อย
คันมันหลอกตานะเหมือนเหมือนไม่มีอะไรติดมานะมันโอ้
เออ ใหญ่เกินอ่ะโอ้ยใหญ่อ่ะ
มันมันเข้าปากเต็มเต็มเลยมั้งเนี่ยนะ
เออ
ใช้ผ้าจับนะครับ
แล้ว
กันลื่น
เดี๋ยวแทงเข้าไปตายห่าอีก
นี่แหละเป็นข่าวอ่ะที่ว่าแทงคอ
แล้ว คนจับโดนแทงเราแย่เลยเออ
เออแทงคอ
อยาก
นี่
อ้วนเอาชี้ไปอ้วน
อ่ะขอชิมนะครับนี่นี่นี่
อ๋อ
โอ้โหปาก
อะไรไปก่อนดิ
นี่ใช่ไหมครับเอา ไอ้ผมจับให้อ่ะระวังมันงับนะหาเหลี่ยมดีๆนะ มันงับปั๊บเลยนะมันดุเลยนะ ครับค่อยๆ
ตาเลย
ครับ
ใหญ่ชิบหาย
โอเค วันนั้นโอ้โหจับเข้าไปมันงับปั๊บเลยอ่าไม้ตะเกียบ
นะ ใหญ่จริงใหญ่จริง
เอาเอาเอา เอาถือถือ
ถือถือถ่ายรูปถ่ายรูปถือถือไป
ถือถือถือ เอาจับจับเนี่ยจับผ้าเลยจับผ้าจับผ้ากันลื่นจับผ้าผ้าลอดใต้เหงือกครับนี่นี่ที่ผมเหมือนที่ผมจับอ่ะ เออสอดเข้าใต้เหงือก เออ อันตรายเดี๋ยวเป็นข่าวอีก
ตาเลย
เออเอาเอาจับหาง โอ้ย
ลอกอ่ะ
ย้อนเสียงซะหน่อยนะครับเราจะเอาวิว เนี่ยเขาบอกไม่ได้หลอกมันมาแบบนี้ ย้อนสอนซะหน่อย
มันเป็นสากใหญ่เท่าเป็นสากอ่ะ
เอ้ย เอาไประวังมันดีดแล้วแทงคอเฮียวนะเป็นข่าวนะไม่เป็นไรหรอกเราถ่ายคลิปไว้อยู่เป็นหลักฐาน <laughs> ทุกอย่างมันเป็นอุบัติเหตุโอ้ยแสงสีด้วยเอาเอาเอาเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เอาเข้ามาดิ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปได้จงเข้าไป เออแข่งกันอุ้ยเอาให้มันเอออย่างนั้นเนี่ยเออให้มันคาบดวงตะวันอ่ะ เราหาไว้ก่อนครับ <laughs>
เออ
ว่าแบบจะได้โอ้ยท้องฟ้าอย่างสวยงามเลยอืม
ทำไมเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหม
ใส่ถังเลยใส่ถังนี่
เอาแค่อะไรอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวมันแทงตัวตายอีก
เออตอนนี้ยังได้ได้ปลาปลาใหญ่เลย
ไม่ตีหัวมันแตงวะ
ไม่เป็นไรหรอก
เอาปิดฝา
เฮีย เฮียบอกว่ามันอันตรายแล้วว่าว่าคุณปล่อยไม่ได้เดี๋ยวมันจะแหวงกัด
โอ้โห หมดแทบไม่ได้
ยังไม่พ้นยาวเออหางโผล่อีก
เออน่าจะเป็นสากซะหน่อย
ที่เขาไม่ใช่ปลาใหญ่นี่นะโอ้ย
ร้านสุดท้ายเก็บกู้ดี
โอ้ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยเก็บเอาในถังนี้
ใช่เนาะ
เออไปครับโอ้หนุกหนานกันไป
เชื่อเลยเชื่อเลย
โอ้ย ขึ้นมาได้ไงวะแต้มสุดท้าย
เก็บเก็บสายได้ปลา
ฮะ เออ
สุดยอดนะ
เออนึกว่าเย็นหลอกแล้วคันคันหลอกตานี่หว่า
อ๋อเปิดเบรกให้หวานใช่ไหมหมดรอบเลยเนี่ย
เออ
เที่ยงเลยเที่ยงเลยสายสั้นๆมีอยู่แค่ครึ่งเดียวไงหมดรอบเลยอ่ะ
เมื่อกี้เหรอ อ๋อ
เป็นโคตรตาเลย
ไปไปไม่เป็นไรแล้วเราได้แต้มแล้วกลับบ้านพี่น้องเลย
เนี่ยนอนตัด